Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ กินง่ายๆอีกแล้วสไตล์พี่ต้อม ปลาร้าพม่าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ผักลวกวันนี้เป็นคะน้าอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็เป็น ปลาราดพริก ปลากระป๋องราดพริกนะคะ ปลากระป๋องราดพริก <coughs> กินง่ายๆนะคะ <coughs> อยากใช้มือนะเอาจริงแต่ว่า ใช้ไม่เป็น เพราะว่าช้อนนี่มันกระทบกับจานอะเสียงดังอะ ปลากระป๋องราดพริก อร่อยนะ พูดถึงว่า ปลาร้าก็ของคลิปที่แล้วค่ะที่เหลือจากคลิปที่แล้วพี่ต้อมเอาใส่ตู้เย็นไว้ กินได้หลายวันค่ะ ประหยัดตังค์ไปเยอะ อร่อยดีนะคะปลากระป๋องปลาทอดกรอบ ปลาราดพริกสิ หอมปลาร้าจริงๆนะ อร่อยเมนูเนี้ยอร่อย คือกินไม่เบื่อ ก็ทำง่ายๆมาก อร่อย ปลากระป๋องอร่อย เนี่ยไม่ค่อย พี่ต้อมอยากใช้มือเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากลัวใครเข้ามาดูแล้วแบบจะรำคาญอะเสียงคนจานคนช้อนอะไรอย่างเงี้ย หวาน คะน้าหวานมาก โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แงะแมะแซะกิน